สวัสดีครับ พบกับตามใจพีมได้ คลิปที่คุณกำลังรับชมก็คือคลิปกินซีฟู้ดนะครับผมโชว์นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ เปิดคลิปให้ดูอันนี้ มีปูมีปลา มี กุ้งนะครับผมกุ้ง แล้วก็หมึกนะครับผมแล้วก็หอยนะครับผม อันไหนที่กินแล้วก็จะลืมลืมทิ้งเมื่อกี้ หอยเนี่ยประมาณไม่รู้ว่าในงบเท่าไหร่ ไม่ได้ถามราคา โอเคนี่นี่นี่ โอเคครับผมมากินโชว์กันดีกว่า ไม่ได้อวดอะไรหรอกอยากกินไม่มีคลิปจะลงวันนี้ช่วงนี้ ก็ก่อนอื่นเลยครับทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe นะครับผมกดกระดิ่งเตือนเพื่อรับชมคลิปแบบใหม่ๆด้วยนะครับ อืมดูดเดียว แข็งจังเลย เปลี่ยน กินกุ้งแทนแล้วกัน อร่อยมาก ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วย เดี๋ยวมีโอกาสจะไปกินที่ร้าน อืมได้แรง กินกับข้าวเนาะในท้องเสียเนี่ยเลย อืมปกติหอยไม่อยู่เงี้ย มันจะดึงแบบง่ายๆ มันต้องใช้อะไรคีบออกมา ลองตัวอื่น แข็งปึ๊กเลย ครับป๋า มากินปูกันดีกว่ามาดูว่าจะรอดไม่รอด โอ้ย โอ้ ไม่ใช่ปูไข่นะ อืม เนี่ย ต่อ เมื่อกี้เอาหอยออกมาแล้ว เดี๋ยวจะกินให้ดู อืม ไปได้ ได้เปรียบนั่งๆเลยอืม อันนี้ แม่เป็นสปอนเซอร์ให้ ยังไม่รู้ราคานะ แต่ถ้าซีฟู้ดเนี่ย น่าจะแพงมาก แพงสุดๆเลยแหละ อืม อืม ได้ แต่ว่าฝีมือยังมี ปกติกินไม่หมด ปูเนี่ย กินไม่เคยหมด ไม่เคยทั่วถึงสักที กินแต่จะกินแค่เฉพาะส่วนที่มันกินเนื้อ มันจะมีเนื้อ บางทีก็มองข้ามพวกจุดจุดนี้ไป เหมือนกัน ซีฟู้ดพวกนี้แพงมาก จะได้เปรียบไปเรื่องเนี้ย แพงแล้วก็ ไม่ได้หากินง่ายๆ หากินง่าย แต่แพง ผมตีหลักๆเลขกลมๆหลักร้อยนะ สักประมาณทั้งหมดนี่นะ ผมว่าสักห้าร้อยได้ ในงบห้าร้อยบาท แม่ผมเป็นสปอนเซอร์ให้ ก็บอกเลยว่ามัน ตอนแรกก็เมื่อกี้แม่บอกว่าหน้าที่ลูกอยากจะกิน อะไรอยากนึกว่าอยากกินแบบพวกยำทะเลอะไรเงี้ย แต่ไม่นึกว่าจะมา ทั้งหมึก หมึกก็เห็นไหมหมึกสดๆ แล้วก็กุ้งปลาอะไรพวกนี้ได้อยู่ ดู อืม ได้ จริงๆ เดี๋ยวผมจะทำขอแก้ตัว รอบหน้า รอบหน้าจะไปกินที่ร้าน ให้มันได้แบบบรรยากาศแบบนั่งริมทะเล อันนี้เอามาก่อนที่บ้าน ที่ร้านบรรยากาศมันจะได้ ได้อะไรบ้าง ได้ชมพระอาทิตย์ตกดิน ได้นั่งฟังแสงคลื่น บรรยากาศดี นี่หอย ตัวเล็กนิดเดียว เดี๋ยวค่อยแก้ตัวใหม่เนาะ รอบนี้ตัดก่อน ขอเวลาอยู่กับครอบครัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย